เฮ้ยข้างในก็ไม่เห็นมีอะไรเลย นี่จะเอามายายจะเอามาตั้งทำอะไรเนี่ยดูสิ เอาลงไม่ได้ทำไงดี ถ้าบอกให้ยายมาช่วยยายคงจะด่าเราแน่เลยอะ ลงยังไงทีนี้ เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย โอ้ย ทำอะไรดีเนี่ยโรงเรียนปิดตั้ง6 วัน เพื่อนก็ไม่ได้มาหา น่าเบื่อจังเลย เอ๊ะ นั่นมันแท้งน้ำเก่าของยายนี่นะ ข้างในจะมีอะไรบ้างนะ ต้องไปดูหน่อยแหละ เป็นอย่างนี้ต้องใช้วิธีปีนขึ้นไปดู อุ้ย ข้างบนนี่สูงจังเลย โอ้โห เฮ้ยข้างในก็ไม่เห็นมีอะไรเลย นี่จะเอามายายจะเอามาตั้งทำอะไรเนี่ยดูสิ ไม่เห็นจะมีอะไรให้ดูเลยลงดีกว่าเสียเวลาจะตาย โอ้ยไปเล่นอย่างอื่นดีกว่า แล้วว่าแต่เราจะลงยังไงเนี่ย เอาจะลงยังไงในทีนี้ เอาลงไม่ได้ทำไงดี ถ้าบอกให้ยายมาช่วยยายคงจะด่าเราแน่เลยอะ ลงยังไงทีนี้ เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย โอ้ยเจ็บ โอ้ยเจ็บหลังแล้วอะ โอ้ยโอ้ยโอ้เจ็บอะโอ้โอ้ โอ้ โอ้ยยายจะได้ยินไหมเนี่ย โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ โอ้ย โอ้ยเดี๋ยวก็โดนดุเอาหรอก โอ้ยเจ็บโอ้ยโอ้ยขาเราเป็นอะไรไหมเนี่ย โอ้ย
อ้าวอ้าวเฟิร์สเป็นอะไรลูกทำไมถึงเดินแบบนั้นน่ะนั่นเป็นอะไรหรือเปล่าเรา
อ๋อไม่มีอะไรครับยายผมแค่เดินตามในหนังอะครับ
เอาเหรอ ยายนึกว่าเจ็บตรงไหนบ้างหรือเปล่า ในหนังเรื่องอะไรดีกันเนี่ย